สวัสดีครับผม วันนี้ผมมาอยู่ที่ วัดศิลาฮูนะครับผม อำเภอเกาะสมุยครับ นี่คือถนนสายรอบเกาะนะครับ วัดศิลางูหรือวัด ราช ธรรมารามศิลางูครับผม ตำบลมะเร็ดอำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยฮะ เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากครับผม นี่คือ โบสถ์ของวัดศิลางูนะครับ พระอุโบสถครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะ
Yeah.
นี่ครับ ข้างในมันมืดหน่อยครับ นี่ครับข้างในฮะ โอเคครับ เราไปดูข้างนอกกันนะฮะ นี่คือบริเวณข้างนอกพระอุโบสถนะครับ สวยงามมากเลยครับ ช่วงนี้มันอากาศไม่ค่อยดีครับ มันฝนเป็น หน้าฝนของเกาะสมุยครับ นี่ครับบริเวณรอบนอกของพระอุโบสถนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราพาเดินไปดู รอบๆฮะ คือแต่ก่อนสมัยผมเด็กๆนะครับ วัดนี้ จัดงานประจำปีทุกปีนะฮะ คือตอนเด็กๆก็จะรู้จักกันในนาม มาเที่ยววัดหินงูฮะ วัดหินงู ในนามของเด็กๆที่รู้จักกันฮะ งานประจำปีนี่ก็สนุกมากเลยครับผม วัด ศิลางู คือวัดหินงูฮะ ถ้าคน บ้านเราเรียกฮะ มีวัดหินงูนี่มี พระธาตุพระบรมสารีริกธาตุ <coughs> อยู่ด้วยนะครับ <coughs> นี่ครับ มีอัฐิของพระพุทธเจ้า ที่นำมาจากประเทศศรีลังกาฮะ อันนี้มีประวัติอยู่ฮะแต่ผมจำไม่ค่อยได้ นี่ครับ มีนักท่องเที่ยวอยู่ด้วยครับ หลวงพ่อพุ่มธรรมิโยฮะ ขออนุญาตถ่ายนะครับผม หลวงพ่อ พุ่มธรรมิโยครับผม ศาลาของหลวงพ่อพุ่ม อันนี้เราลงไปดูใกล้ๆกับเจดีย์นะฮะ นี่ครับ มีอัฐิของพระพุทธเจ้า ที่นำมาจากประเทศศรีลังกานะฮะ มาบรรจุไว้อยู่ใน อนุสาวรีย์ เจดีย์แห่งนี้ฮะ ผมจะพาไปเดินดูให้ทั่วๆนะฮะ ข้างล่างบริเวณข้างล่างติดชายทะเลด้วยครับผม แต่ก่อนสมัยตอนเด็กๆมาเที่ยวงานประจำปีเนี่ยสนุกมากเลยครับ จะรู้จักกันในนามวัดหินงูฮะ ของคนพื้นที่ครับผม วัดราชธรรมาราม ชื่อเต็มๆของวัดศิลางูนะฮะ วัดหินงูฮะ นี่ครับ คาถาบูชา ขอถ่ายนะครับผม พญาเพชร ภัทร นาคราช พญา นาคินี อัญญาริน ทาสินีเทวีครับผม ขออนุญาตถ่ายนะครับ นี่ครับผม อันนี้ศาลา อีกแห่งหนึ่ง ดูประวัติ ของวัดศิลางู วัดราชธรรมาราม เจดีย์ศิลางู ตั้งอยู่ที่ บ้านหัวถนนหมู่1ตำบลมะเร็ดอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี วัดราชธรรมาราม พระธาตุเจดีย์ศิลางูเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า พระธาตุหินงู เป็นเจดีย์หลวงพ่อเพชรติดโส เป็นผู้ริเริ่มสร้างขึ้นโดยหลวงพ่อสีทอง โดยให้หลวงพ่อสีทองสีชายร่วมกับ พระ ดำใจกว้าง หมื่นพระยาที่บำบัด หมื่นพยาบำบัด เป็นผู้ดำเนินการก่อสร้างประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุซึ่งได้มาจาก การเดินทางไปธุดงค์ที่ศรีลังกา โดยมีพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเมื่อวันที่ 21 มิถุนายน 2498 โดยเจ้าพระคุณพระอัฏฐทัศ สิสุทธิพงษ์แห่งวัดชีโทนอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 9 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสมเด็จพระราชดำเนินเสด็จพระราชดำเนิน มานมัสการพระบรมสารีริกธาตุณวัดณพระธาตุศิลางูเมื่อวันที่ 24 เมษายน พ.ศ. 2505 ครับผม นี่ครับประวัติย่อๆของวัด ศิลางูฮะ ข้างล่างนี่ติดชายทะเลฮะ ไปดูนะ นี่ครับ สวยมาก ติด ทะเล ที่เห็นไกลๆนู้นเป็นหมู่บ้านหัวถนนนะ โอเคฮะเดี๋ยวผมพาเดินลงไปดูที่ชายทะเลนะ เหลืองอร่ามสวยงามมากเลยครับผม นี่ครับที่ มีบันไดลงชายทะเลนะฮะนี่ฮะ หลายขั้นอยู่ฮะสูงมาก นี่ก็มีรูปปั้นของงู ซ้ายขวานะครับผม ที่บันไดราวบันไดฮะทั้งสองข้างครับผม สวยมากครับ ว่าโอเคฮะเดินลงข้างล่างดู นี่คือบันไดทางลงนะฮะ ไม่ได้นับเมื่อกี้กี่ขั้นหลายขั้นอยู่ฮะ นี่ครับผม บริเวณชายทะเล